สบายดีบ่สุขุทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้น้องต้อยก็สิมาเอา มากปีอยู่สวนหมู่น้องต้อยเด้อจ้าสวนกล้วยเด้อจ้าอยู่อยู่เทิงอันตีนภูเลยจ้า ปะเฮากับตอนนี้เฮาก็สิย่างขึ้น หนทางขึ้นก็ <laughs> ลมก็แห้งๆพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอากาศก็เริ่มหนาวมาอีกแล้ว ก็สิไปซอกเก็บมักแข้งมักหยังเลยเนาะ
มีได้หมกแพงนะ
ถ้าเบิ่งว่าสิมีมักปีบ่ ถ้ารุ่นนำกันเด้อพี่น้องสิได้มักปีบ่ขึ้น ไปเอามักปีมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
แม่นบ่
ขึ้นก่อนไหม ตอนนี้หมู่น้องต้อยก็ขึ้น เกือบ <laughs> เกือบสองสี
มีอยู่ได้หากบ่ใส่อยากใส่แบบนี้ มีอยู่ได้หากบ่อยากใส่นะ มัก
ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเทิงแล้วพี่น้อง อ้าแบะน้อยเพิ่นสองโตว เพิ่นก็เลี้ยงแบะคือกันเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่หลายโต สี่ห้าโตแหละ เกิดเพิ่นก็สองสี
ให้เฮ็ดได้เขา
<laughs> สีเหลืองกับสี
มาได้แฟชั่นใหม่เลย
ฟ้า <laughs> เอ้ยอันสไตล์ใหม่วะออกใหม่วะ
เขากำลังฮิตเลยได้เดี๋ยวนี้นะ
<laughs> เขากำลังฮิตเกิบใหม่ <laughs> กล้วยชะนีบ่มีบ่เอ้ย
มีอยู่เทิงอยู่นะ
อ๋อถึง
แต่ว่ามันสิเป็นมากอีบ่แล้วเฮาก็บ่ฮู้
อันนี้ก็คือต้นมะแข้ง ปลาเหือหอบแล้ว
เช้าหนาวก็หมด ได้บ่เนาะปีเนาะ
แนมเลย
เราหากันขึ้นมาเอามากล้วยจุกว่ากัน สองสามมื้อหลังเลยเฮ้ย
บ่ เห็นอยี่บ่ปีขึ้นมากอะ
แล้วให้จะไปเลาะเบิ่งน้องนั้นเนาะ
อืม
เอาขึ้นเบิ่งก่อนเนาะ มันมีเทิงอีกนะ
อืม ไปเทิงก็ไป พี่น้อง
มีพาขึ้นเทิงพูดที่สุด
พาขึ้นก็ขึ้นนา
ไม่ไหวไม่ไหว
ที่ย่านอย่างสำขึ้นซื่อๆ ออกกำลังกาย
ใช้คันในปีมันบ่มันมันมันบ่ซุนถ้าเอาไปกินบ่ได้เนาะ
ได้นะอ้ามันบ่นี่ คือบ่ก้นเลยมันนี่
สามสิบปี อันนี้คืออัน ได้กกกล้วยอันกล้วยทนี่นะเฮ้ย
หื
แต่มันบ่เป็นมากนะ
อืม ตองมันก็แซ่อันฮะ
ลมพัดมันสอยกินหมดละ
อืม
เอาเพียงมัน นี่
อันคือสิเป็นข่าบ่อันนะ
ใส่
แม่นบ่ฮะ
บ่แม่น
คืออันนั้นบ่
กกอยู่สังปีดินไปเลย
โอ้ มันมีผักหวานบอกแคมตีนภูนี่เฮ้ย
มีที่ได้ลุ่ม
อ๋อ
ทางนั้นบ่เป็นดอกเบิ่งตรง ยามนี้บอก
อันนี้ก็สวนกล้วย หันใจเมื่อยแล้ว
ยังมันหาของลมมันติจะไม่เฮ้ย
เออ ยวก
มีอันเดียวเขาได้ปี
ยวกกล้วยเนาะเอาไปเกลือเป็ดนะเฮ้ย เกลือหมูอันเกลือเป็ดเกลือหมูหะนะ
เอา
บ่มีจ้ะหมอ
มีอันเดียวแผ่นชุดซ้ำเฮ้ย
อืม คือว่าตอนนั้นเฮามาคือว่าหลายอยู่
ได้แล้วเขามาขอเรา มาขอน้องสะเพาสะเพาเราเอาให้เขา
เออ
เด้มีอันเดียวนี่แหละบุชุดเลย
สุดบ่ บ่สุดก็บ่เอา
บอกแล้วมันคลำเนี่ย
กินปีบ่สุดก็ลำบ่
อืม เรายังบุชุดลุกชุดเจ้า
เออคือว่าปีบ่สุดแล้วบ่ให้ตัดได้เนาะ
อืมไม่ให้ตัดไม่ให้กินแคนผู้เฒ่าแล้วเขากินได้ผู้ที่เขาชุดลุก
เออ คาดว่าเฮาอันกินแล้ว สุดลูกบ่เพิ่นเว้าค่ะ
จักมันเลยว่าลืมแล้วเขาเว้านะ
ถ้าผู้แก่เพิ่นเว้าเนาะ น่าจะแม่นอยู่ ไม่หยังอะนะ
บ่อีพ่อขึ้นใส่กระแลบขึ้นเลย
นี่นี่นะ
มันเราได้อันตูพายุตัวพะฮอ ไก่นี่ขึ้นนี่มันเป็นห้างขึ้นไปฮอดพวก
แบ่พี่น้อง ความสั้น กล้องก็จะสั้นๆนิดนึงเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย
งั้นผมนี่มาปีจะเอาสลัดกับ ล่ำก็ได้วะ
ได้จักหน่วยหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่าสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นมื้ออื่นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกินเนาะ
อันชื่อเล็กเรียกเขาคุ้นหมู่แล้ว อยู่ที่เรียกซาบู
ซาบูซาบี
เอ๊ะต้นผักหวานที่เธอถามหานะ
ได้มักแข้งต้นมักแข้ง
โอ้ย
มีฮะ
เรียกต้นผักหวาน
ต้นมักหุ่งพี่น้อง
เป็นหลายยอมมันบอกแม่
บ่ซุย
โป่งออก
ผักหวานป้าหรอวะ
เออ ถูกต้องแล้วครับ ตอนเข้ามาตอนเข้ามาจะทับอิฐนะมาแต่ไทยนะ
เออ
เอออยู่นี่นะ
อยู่ใส่ต้นมัน
นี่แหละต้นผักหวานป่านะ มาผักหวานธรรมชาตินี่นะนอนอยู่
เออได้ต้นมันก็ใหญ่เด้อเฮ้ยได้สะอ้ายอดมันออกอยู่ทางนั้น
ออกอยู่หันละมันหักบลายแบะกินแบะมันคือกินเมื่อเท่าบริมาเก็บ
หาแบะกินเนาะ กกมันหักเลยพี่น้องมันหักมันเอ็นไปนะ อันนี้คือต้นผักหวานได้เป็นเนี่ยสองสามยอดเด้ค่ะ
เมื่อก่อนทั้งหลายอีพ่อเก็บลงไปมือนะคะบักก็หลายพ่อได้แก่งเลย
ในยอดมันสองสามยอดนะพี่น้อง
อีพ่อเราเก็บลง
มันกำลังป่ง เพราะว่าตัวต่ำมันนี่แบะกินเนาะนี่
อืม
นี่
แบะมันขึ้นกินมันถึง อยู่อยู่สวนได้ล่ะอันกลายเป็นนี่น้อยหนึ่งนี่
นี่ยอด ยอดผักหวาน
มีอีก สองต้นอยู่นั่น
เด้
น่าสิเป็นละมั้งตัว
ยอดผักหวานเด้อพี่น้อง
มันน่ะ
มีหมกปีพี่น้องหาอันแต่ว่ามันบ่สุดเพิ่นบ่ให้กินเด้อแต่ว่าปีบ่สุด ถ้าเรากินก็คือแบบ
สุดสวย
สุด <laughs> สุดลูก เถียงนาก็อยู่หลุมบ่มีอยู่บ่มะแขงมันบ่มะแขงมันอยากแก่แล้วเนาะ
ตัวอ่อนมาเขากินหมดละหาก็ออกดอกใหม่เลย
ผมมะหุ่งบ่มีมะหุ่งสุกบ่
กินหมดแล้วกับยายเตยมา ยายเตยมายายเตยมากนึง
ตีนภูเด้อพี่น้องนะ
มีสองมาก
ว่านะ
อืมหมากอ่อนมันกินแซ่บเลย
อันนี้ก็คือสวนกล้วยที่เฮาขึ้นไปที่นี่เนาะเลาะๆๆไป
เลยเนี่ย
ตะกี้เป็นป่าสาร
อืมเฮาหากินรายระดับสารนะ
เออ
สารหลายได้
จิกดุโพดบ่เธอ
โอ้ ป่งบ่ทันพู้นแหล้วจะรูปรู้ ตัวน้อยตัวสั้นจี้กินจะหมด เป็นพุ่มเป็นพุ่มอ้อห้าวนี่ตอนเฮามาเห็นทับอิฐฮะเฮาถามใครพ่อ
อืม
ห้าวนี่โป๊นี่มือ
มีหนองสระอีกพี่น้องอยู่ลุ่มพุ่น
ไปเทิงพุ่นเด้อ
หนองสระเลี้ยงปลา ธรรมชาติล้วนๆเลยพี่น้องอยู่นี่ค่ะ อ้อมเลยเด้อนี่ภูผาอ้อมจิตเลยออกทางเดียว
มันเป็นกวน
หนทางออกทางเดียว
มันเป็นกวนนี่นะ
อืมเป็นกวน
มีทางออกทางเดียว
ทางเข้าก็คือทางเดียว <laughs> ทางพูดก็จะเป็นเถียงนาได้อพี่น้องอยู่ลุ่ม
ทางออกก็คือทางเดียว สมัยตะกี้แหละคนเนาะเขาไม่เฮ็ดนาหลายนะเฮ้ย
อืม
มันละม่วนเด้เดี๋ยวนี้แหละแบบคือเจ้าหน้าทั้งนั้นตายเราตายนะ
เออ
ตายแล้วลูกเต้าเราไปเอาเมียอยู่ไกลนะ แล้วบ่มีเพิ่นมาเฮ็ดแล้วเป็นหน้าว่างเดี๋ยวนี้
เออ
มันเลยยังสองสามเจ้านู่นบัดนี้
พายไปละลากะยังก็บ่ได้ <laughs>
<laughs> ได้เก็บมากินเห็ดซะ <laughs> เขามาพาสปอร์ตนี่ล่ะ
เออ เขาจะมานำผ้าป่าอยู่หนองนี่
เขามาเอาหุ้มนะเด็ก
เออ
เขาพาจะกินเมาได้ปลาลายได้เขา
เบิ่งหนองสระเด้อพี่น้อง หนองสระเสี่ยว อือฮึ
มีได้ปลาแล้ว
ป่า
ปลาดุดหุ่นตัวบักใหญ่ๆนะมือนะ
อัน อันบัวหั้นนะ คืออันมันมันแห้งแล้วล่ะเนาะ ยังบ่เลิกปานใดบ่แห้งอะ อืมปลาเบิ่น
พี่แลเพียงข้อพี่
เพียงคอ
ปลาใหญ่ปลา
ปลาใหญ่เด้อเนาะ
ปลาปลานิลปลาในนะน้องเขาเอามาปล่อยแล้วมันบ่ค่อยหลายแล้วมันปล่อยปล่อยหลายอยู่เพราะปลาดุดพุ่นมันกินเฮ้ย
เออ
ปลาดุดพุ่นมันใหญ่เลยเด้ ส่ำแขนส่ำขานี่ล่ะ
ไปเบิ่งอีกหนองหนึ่ง มีสองหนอง
ถ้าได้หนองซ่าแล้วเขาสิปลูกผักปลูกเพชรปลูกหยังใส่นำ
เออ ปลูกคักเลยทางสวน
แก่ท่อแล้วดูดน้ำใดขึ้นไปหดน่ะนะ
อืม เฮ็ดเลย
มันบ่เป็นคือแนวคิดนี่แหละ
อยู่ละล่าปลูกพริกปลูกเกลือ อืม มันแห้งคักเลยเด้หนองสระนี่เฮ้ย
เออก็จะซ่อน
บ่ถึกนกเลยบ่ดาดาใส่นี่
มันยังน้ำพันแห้งมันทันได้มาเฮ้ยถ้ามันได้เลยลาหักโทษดอก ไปละสิกินหมดเฮาเฮาบ่อยากพุ่น
แห้งนะ ปลา น้องปลาธรรมชาติบ่ได้เรียนปล่อย พุ่นน่ะใส่จะกี่บ่อนละดานี่สามสี่
ถ้ามันถึกนะเฮ้ย นกเขานกเขามันยังฮะ
นี่ได้
อื้อนกเขาก็ถึกได้แล้วก็ถึก
อืม
บัดมันมาถ้าเบิ่งมันมีบ่อนกินน้ำบ่อนเดียวเด้ซะ
อืม
บัดแถวลุ่มมันแห้งหมดแล้วมากินพี่แหละ
กินบ่อนเดียวนี่
อืมมันก็บินขึ้นแหละเราก็ไปเจาะจวด
นกหนูมาแถวนี้แหละเนาะ
พาเดียวบินกินนี่แหละมาแล้วจวดแล้วก็พาวพางตายไปก็บินขึ้นติดแหละ
เออ
อืม
ไป
เราสิทางขึ้นจำผาพุ่นได้แบบนี้ได้
อืม
ทางขึ้นพุทธเฮ็ดซักเข้าให้ใส่ก้อนปีนี้
เออเฮ็ดให้ อื้อหมักหมีเฮ้ยพาหมักหมีน้อยๆ
มักมีอันนั้นได้นี่มักมีน้ำผึ้งนะ
อันนี้ได้
มีไทยเฮามาแต่ไทย
อันนี้ได้เออได้พางมันนี่เฮ้ย พางมันนี่
โอ
อันกินกั้บส้มผักอันส้มผักสวน เห็นบ่น้อยๆนะ ปะ ป้าหมักม่วงกับหากับเป็นดอกบ่ทันได้ มีหมากจักหน่วยเลย
พยายามเป็นหาเฮ้ย
อืม
เพื่อนทำประหยัดกินให้ได้พอเท่านั่นนะอยากกินส้มแล้วก็มาแม่น้ำมากนึ่ง
บ่
ไม่ได้แล้วก็เจ้าไว้กินซุกเลย
<laughs> ไข่ดอกปากผู้เดียวเนาะ
เออ แต่ย่าเราได้กินแต่อยู่นี่แหละอยู่เฮือนบ่ค่อยได้กินบ่ทานเขา
เออนั่นเล็กน้อยอีกคน
ก็ต่อมีได้
เบิ่งเขาเจ้ามาหุ่นเขาเจ้าได้ปลา
ไปเฮ็ดปลาข้อใหญ่ไปดูเด้อค่ะเฮ็ดมะเขือ
สวนกล้วยบ่อนเฮาขึ้นบักกี้นี่เด้อพี่น้องลงมาแล้ว ขึ้นอยู่เทิงพุ่นล่ะ
มีบ่ป่า เด็ก บ่นี่
โอ้ยมีก็เอาบ่ได้เฮากวดมันบ่ได้
เออน้ำมันขุ่นน้ำสร้าง
น้ำสร้างก็แห้งบะ
โอ้ แนวขี้ดินมันลงเฮ้ย เนี่ย
ช่วย
ยังแห้งละ
ส่วนผักก็ขาดน้ำพี่น้องเอ้ยขาดน้ำคือคนเลย <laughs> แห้งเหี่ยว <laughs>
เพราะน้ำมันหมดแล้วมัน
น้ำมันแห้งพี่น้องเอ้ยมันก็เลยบ่มีน้ำหด
บ่มีน้ำหดละ
นี่มีมะแข้งขมนำมะแข้งขมแล้วก็มีผัก ผักแป้นเด้อพี่น้องนี่ งามงามผักแป้นกะ ก็จะมีผักนอกนำอยู่สวน ก็สิเป็นผักกาด มะเขือมะหยังโอ้หลายอย่างแต่ว่า เดี๋ยวนี้มันบ่มีน้ำหดแล้วแต่แก้วหดอยู่ตลอดเนาะเฮ้ยเขียวผักกะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยพาพี่น้องขึ้นเบิ่งอัน
สวนกล้วย
อันมัก <laughs> ส่วนกล้วยไปเบิ่งมักปีบ่ได้มักปีซับ บ่มี
ปีบ่มีมื้อนี้
<laughs> มีอันแต่มักปีบ่ทันได้สุดก็เลยบ่ได้เอา เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นมื้ออื่นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นอันเฮ็ดกินซุ่มแซวกันเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิมาปิดมักเพชรหมู่เพิ่นปิดมักเพชร <laughs> อยู่นะ
ปิดไว้ ปิดแล้วล้างปลาไว้เวลากินจะกินสบาย
อ่าหน่วย ไผ่กล้าพี่น้องกินคำหนึ่งนี่
<laughs> มีแต่น้องต้อยนั่นแหละ
<laughs> น้องต้อยกับบ่กล้ากินนะ ควันออกทางหูเลย <coughs>
เพราะว่ามะเขือเทศจะปลูกเราไปซื้อมาแต่ตลาดเขาใส่อันนั้นนะปุ๋ย
หึ เออใส่ปุ๋ยลาง
มันต้องล้างเวลาล้างเอาน้ำเอาเกลือล้างนะ ล้างแล้วไปให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเอาเข้าตู้ไว้
อัน ฆ่าเชื้อเนาะ ไปตลาดมาพี่น้องวันนี้ซื้ออันเครื่องซื้อของมาเฮ็ดอันน้ำข้าวปุ้น เพราะว่ามื้ออื่นก็ยังสิไปซื้อปลาอยู่เฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกินเพิ่นก็ยาก หลายคน ถ้าเราไปซื้อกินตลาดก็น้อยเดียวนึง ถ้าเรามาเฮ็ดเองแหละได้หลาย
กินจะบ่อิ่ม
ไปกิน กินก็จนอิ่มไผอิ่มมันพุ่นแหละ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องต้อยคำม่วนด้วยจ้า คลิปนี้ก็
ไม่ดี
บ่มีหยังหลายรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้หยัง
บ่ได้ฮอดมากปีมื้อนี้
ได้แต่ส้มบ่ได้อันนั้น คลิปนี้บ๊ายบายเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย